เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ธรรมที่เป็นเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องสืบต่อไป ความว่า พรหมาจโรกา ตามที่โยมได้อาราธนามานั้น ก่อนที่อาตมาจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ อาตมาภาพจะได้แปลความหมายของธรรมคำที่โยมได้อาราธนามานั้น มีความหมายว่าอย่างไร เพราะปัจจุบันนี้ เราปฏิบัติ สืบต่อกันมาแบบผิดๆคืออะไร เพราะไม่เคยมีใครมาแปลให้เราฟัง ว่าความหมายที่แท้จริงที่โยมอาราธนามานั้นคืออะไร พระเองก็ไม่รู้ ก็เลยสอนบิดเบือนคำสอนของพระองค์ผิดไปจากหลักความจริง สอนให้โยมหัวเราะตลกโปกฮา เขาเรียกว่า ทำอักขระเสียงสั้นเสียงยาว เพื่อเอาใจอุปสัมบันและอนุสัมบัน เขาจึงเรียกว่า อักขระวิบัติภาษาวิบัติ วันนี้อาตมาภาพ ก็จะบรรยายให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟัง เพื่อรู้ความจริง สืบต่อไป ขอท่านทั้งหลาย จงตั้งใจฟังด้วยความสงบสำรวมเถิด ความว่า พรหมาจะโรกา คือธรรมที่เป็นไปเพื่อ พรหมโลก พ้นจากเทวโลก คือภพทั้งสาม มีกามภพรูปภพอรูปภพ อธิปติธรรมที่เป็นใหญ่ ที่เป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน กัดอัญชลีนทิวรังอายาจถะ บุคคลที่รู้ธรรมเช่นนี้เป็นบุคคลที่หาได้ยาก ขอท่านทั้งหลาย จงทำการกราบไหว้ บูชาสัตตบุรุษผู้นี้เถิด สัตตปรชกะชาติกาเทเสตุ ธัมมังอนุกัมปิมังประชัง ขณะนี้สัตตบุรุษผู้รู้ ได้นำธรรมที่เป็นในเพื่อการบรรลุ มรรคผลนิพพาน มาแสดงให้สาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังในวันนี้ ขอท่านทั้งหลาย จงตั้งใจฟัง ธรรมจากสัตตบุรุษผู้นี้ ด้วยความสงบสำรวมเถิด นี่คือความหมาย ของความว่า พรหมาจโรกาที่โยมได้รัตนามาเมื่อตะกี้นี้ วันนี้อาตมาภาพก็จะบรรยายให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้รู้ธรรมเนียมประเพณีในการปฏิบัติ ในงานสวดศพต่างๆและพิธีในการจุด ไฟเผาศพ ความว่า จุติจุตตังอรหังจุติ แปลว่า เราจะมาตายที่นี่ตราบใดที่เรายังหัก กงจักรแห่งการเวียนว่ายในสังสารวัฏ นี้ไม่ได้ เราก็จะมาตายที่นี่อีก จุติแปลว่าตาย อรหัง คือพระอรหันต์ ผู้รู้เหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่หลงติดอยู่ในภพทั้งสาม มีกามภพรูปภพอรูปภพ เพราะมีกิเลสคือโลภะโทสะโมหะ อยู่ในจิตของตนนั่นเอง เมื่อท่านรู้เช่นนี้แล้ว ท่านจึงละกิเลสและกามคุณเหล่านั้น ให้หมดไปจากจิตใจของตน จึงเรียกว่าผู้หักกงล้อ แห่งการเวียนว่ายในภพทั้งสามได้ ส่วนผู้ที่ไม่มีปัญญา ก็หลงติด อยู่ในกิเลสและกามคุณเหล่านั้น ที่เราเรียกว่าบ่วงมาร คือเมื่อตายไปแล้วจิตก็เวียนว่ายอยู่ในภพทั้งสาม ไม่สามารถข้ามภพไปได้ จึงต้องมาตายที่นี่อย่างนี้อีก ผู้รู้ จึงกำหนดเป็นกุศโลบายในการเผาศพ ว่าต้องมีการเวียนเมรุ3 รอบ ก่อนที่จะทำการเผาศพ โดยให้มีพระเดินนำหน้า ศพ คนตายอยู่ตรงกลาง ส่วนญาติพี่น้องเดินตามหลัง สรุปความว่าการที่เราเวียนเมรุ3 รอบหมายถึง ภพทั้งสามที่มีกามภพรูปภพอรูปภพ ที่เป็นเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระเดินนำหน้าหมายถึง ผู้รู้หนทาง แห่งการบรรลุ มรรคผลนิพพาน ส่วนศพอยู่ตรงกลางนั้นเป็นครูคืออริยสัจแห่งความจริง ของสังขารสัตว์โลก ว่ามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา เป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ส่วนญาติพี่น้องเดินตาม ก็เพื่อให้เห็นอริยสัจสัจจะแห่งความจริงของสังขารสัตว์โลก ว่าเราเองก็จะเป็นเช่นนี้เหมือนกัน ตราบใดที่เรายังข้ามภพทั้งสามนั้นไปไม่ได้ คือกามภพ ภพที่จะมีการเสพกามคุณอยู่นั่นเอง ตั้งแต่เทวดา6ชั้นลงยันโลกมนุษย์และต่ำลงไปยันเปรตอสุรกาย รูปภพ คือภพที่ละกิเลสกามคุณได้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ยังติดในรูปและนามของตน ภพนี้จะไม่มีผู้หญิงและผู้ชาย แต่มีลักษณะคล้ายผู้ชายมากกว่า จึงเรียกว่ามานพ ส่วนอารูปภพคือภพที่ละกิเลสและกามคุณได้หมดแล้ว แต่ติดความว่าง แห่งปิติในฌานของตนนั่นเอง ผู้รู้ จึงกล่าวว่า ยัมหิชานัญจะปัญญาจะสเวนิพพานสันติเก ฌานและปัญญาญาณเกิดมีในผู้ใด ผู้นั้นปฏิบัติใกล้นิพพาน พระเราไม่รู้ก็สอนให้โยมเร่งนั่งสมาธิ เพื่อให้ฌานและอภิญญาญาณนั้น ผู้รู้จึงบอกว่า วิปัสสนูกิเลส กิเลสอันเศร้าหมองที่เกิดขึ้นจากการวิปัสสนา ดังนั้นผู้รู้จึงบัญญัติหัวข้อ ให้เรานำมาสวดและท่องกันถึงทุกวันนี้ ดังนั้น มนต์ทุกบท จึงเป็นคำสอน ให้เรานำไปศึกษาให้เข้าใจ และนำไปปฏิบัติให้ได้ตามนี้ แต่เราไม่ได้ทำการศึกษาตามที่บัญญัติไว้ จึงไม่มีผู้รู้ที่แท้จริง มาสอนให้เรารู้ตามได้ ปัจจุบันจึงมีการสวดตามงานพิธีต่างๆที่เราเรียกกันอยู่ทุกวันนี้ ว่างานมงคลและอัปมงคล ความจริงแล้วความหมายของทั้งสองคำนี้ เป็นคำเรียกที่ติดมาจากพราหมณ์ แล้วเรานำคำนี้มาใช้ ในความหมายของศาสนาพุทธ จึงทำให้เกิดการผิดเพี้ยนไปจากคำสอนของพระพุทธองค์ ตามที่ได้ยกตัวอย่างมาดังนั้น เราชาวพุทธต้องแก้ไขให้ถูกต้องตามคำสอน คือการทำกรรมดี เราเรียกว่ามงคล การทำกรรมชั่วเราเรียกว่าอัปมงคล ขอท่านทั้งหลาย ลองพิจารณาตามที่อาตมา ได้ศึกษาเรียนรู้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติสืบต่อไป ความว่า บทสวดมนต์ส่วนใหญ่ ที่เป็นมงคล จะอธิบายถึงการปฏิบัติ ของพระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนได้บรรลุอรหันต์ ขอท่านทั้งหลาย จงศึกษาให้เข้าใจ แล้วนำไปปฏิบัติ เป็นแนวทางสืบต่อไป ส่วนงานศพที่เรานิยมเรียกว่าอัปมงคล ความจริงแล้ว มนต์ที่เราสวด กันทุกบท เป็นคำสอนของพระพุทธองค์โดยตรง คือธรรมที่เป็นอริยสัจความจริง ที่เป็นในเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน และสวดท่องให้คนอยู่ฟัง ไม่ใช่สวดท่องให้คนตายฟัง เพราะผู้ตายไปแล้วไม่สามารถมีความเข้าใจเกิดปัญญา รับรู้ได้ ดังนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อเข้าใจแล้ว นำไปปฏิบัติตาม แต่ไม่มีใครแปลความหมายให้เราฟัง เราจึงเข้าใจผิดกันถึงทุกวันนี้ ว่าบทที่ใช้สวดในงานศพนั้น เป็นอัปมงคล เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ลองพิจารณาดู ด้วยปัญญาของเรา สมมุติว่า พ่อแม่เราตาย ก็เป็นตัวเสนียดจันไรใช่หรือไม่ เมื่อเป็นเช่นนี้ พระที่มาสวด ก็เป็นตัวอัปรีจันไรใช่หรือไม่ เพราะท่านสวดทั้งงานมงคลและอัปมงคล อาตมาภาพเอง ก็ลองมาพิจารณาดูตัวเองว่า แล้วเราจะมาบวชทำไม ในเมื่อคำสอนของพระพุทธองค์ ที่เป็นในเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นอัปมงคล ดังนั้น ขอท่านทั้งหลาย จงทำความ เข้าใจให้ถูกต้อง จากนี้ไป อาตมาภาพ จะได้บรรยายถึงมนต์บทสวดต่างๆที่ใช้ในงานสวด อภิธรรมงานศพ ให้โยมได้สดับรับฟัง และนำไปปฏิบัติเป็นแนวทางสืบต่อไป ความว่า บทสหัสนัย อธิบายถึงนิพพานโดยตรง ว่า ความหมายของนิพพาน ที่พุทธองค์บัญญัตินั้น มีอะไรบ้าง ต้องละอะไรปฏิบัติอย่างไร จึงจะเรียกว่าบรรลุอรหันต์และเข้านิพพานตามคำสอนของพระพุทธองค์ ส่วนบทธรรมนิยาคือธรรมชั้นสูง คือธรรมที่เป็นเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน ที่เราใช้สวด ในตอนเย็น สวดกระดูกกัน ส่วนพระอภิธรรมหรือพระธรรม7บท ที่เราใช้สวดกันตอนงานตั้งกระดูกกันนั้น หรือตั้งศพสวดกัน อธิบายถึงเรื่องอริยสัจ ความจริงของสังขารสัตว์โลก ต้องเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นที่ตั้ง บทที่1อธิบายถึงเรื่องกุศลกรรมกรรมดีกรรมชั่วและนิพพาน จะเกิดขึ้นได้จากการกระทำของตน จะไม่มีใครช่วยใครได้ บทที่2อธิบายถึงเรื่องขันธ์ห้า รูปเวทนา รูปก็คงเป็นรูป นามก็คือเป็นนาม รูปคือร่างกายสังขารของเรา ส่วนนามคือสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมา เพื่อใช้ในการเรียกขาน กันนั่นเอง บทที่3อธิบายถึงเรื่องสิ่งที่สงเคราะห์กับสิ่งที่ไม่สงเคราะห์ ไม่สามารถเข้ากันได้ คืออะไร สิ่งที่สงเคราะห์ เช่นเหล็กแก้วพลาสติกต่างๆส่วนที่ไม่สงเคราะห์คือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติเช่นต้นไม้และสังขารสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งสองอย่างนี้ไม่สามารถเข้ากันได้คืออะไร สมมุติ ว่าแขนขาของเราหัก เราเอาเหล็กมาดาม มันก็ไม่สามารถละลายเข้าหากันได้ นี่คืออริยสัจแห่งความจริงที่ท่านบัญญัติไว้ ส่วนบทที่4อธิบายถึงขันธ์ห้าและธาตุต่างๆที่บุคคลผู้รู้ได้บัญญัติขึ้น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติและเรียกขานกันจนถึงทุกวันนี้ ท่านจึงบอกว่า บุคคลปัญญัติ อารมณ นัมปัญญัติ คือธรรมอันสัตตบุรุษและอริยบุคคล ได้บัญญัติขึ้นไว้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติสืบต่อไป บทที่5อธิบายถึงเรื่องปรมัตถ์และสัมปยุต ปรมัตถ์หมายถึง อริยสัจคือความจริง ที่เป็นไปตามธรรมชาติโดยมีไตรลักษณ์เป็นที่ตั้ง มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ และเสื่อมสลายไปในที่สุด นี่คือความจริงของอริยสัจ ส่วนสัมปยุตหมายถึง สิ่งที่ไม่เป็นไปตามความจริง ตามคำสอนของพระองค์เช่น การสวดมนต์และเพื่อให้เกิดลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความขลัง หรือกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอย่างเช่นมงคลจักรวาล8ทิศ ที่เราแปลที่เราสวดกันอยู่ทุกวันนี้ มงคลจักรวาล8ทิศนั้นอธิบายถึงเรื่องสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีทุกข์เศร้าโศกลำพันธ์กันอยู่ทุกวันนี้ เพราะยังไม่รู้เหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ และภพภูมิต่างๆว่าเพราะมีโลภะโทสะโมหะ คือกิเลสที่อยู่ในจิตของเรานี่เอง ท่องเที่ยวไปหาทั้ง8ทิศก็ไม่เจอ ผู้รู้จึงบอกว่า กิเลส1,500ตัณหา108คือกิเลสพันที่ขันธ์ห้าคือร่างกายของเรานี่เอง ส่วนตัณหา108คือตัณหาความทะยานอยาก ที่อยู่ในจิตของเรา ร้อยรัดไปทั้ง8ทิศนี้เอง หมายความว่า เมื่อเรานอนเจ็บป่วยอยู่ เราไม่สามารถลุกไปไหนได้ จิตของเรา ก็นึกคิดไปทั้ง8ทิศนี้เอง ส่วนบทที่6อธิบายถึงเรื่องธรรมที่เป็นกุศล เริ่มที่จิตเป็นกุศลก่อน เมื่อจิตเป็นกุศลแล้ว มูลที่เกิดจากการกระทำ ก็เป็นกุศล โดยมีใจเป็นที่ตั้ง จึงกล่าวว่า จิตเตสังควิเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันต้องหวัง จิตเตอสังคริเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้ว สุขติเป็นอันต้องหวัง ผู้รู้จึงอุปมาไว้ว่า4คนหาม3คนแห่1คนนั่งแคร่2คนพาไป4คนหามคือธาตุทั้งสี่ ที่มาประชุมรวมกัน สามคนแห่คือโลภะโทสะโมหะ ที่อยู่ในจิตของเรานี่เอง หนึ่งคนนั่งแคร่คือจิต โบราณจึงบอกว่าจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าว สองคนพาไปคือบาปและบุญ เพราะฉะนั้น คนโบราณจึงบอกว่าเมื่อเราจะตายให้เราท่องคำว่าอรหัง แต่ผู้ที่ท่องนั้นไม่เข้าใจคำว่าอรหังที่แท้จริง สุดท้ายแล้ว เมื่อตายไปก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะไม่เคยมีใครมาแปลให้เราฟังในความหมาย ของอรหังที่แท้จริง อรหังคือผู้หักกงจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสามได้นั่นเอง บทที่ 7 อธิบายถึงธรรมที่เป็นเหตุ ให้เกิดและปัจจัยที่เกิดจากการกระทำว่ามีความเป็นมาอย่างไร เมื่อเราพิจารณาได้รู้เช่นนี้แล้ว จิตก็ละวางจากทิฏฐิ ที่เห็นผิดไปจากหลักธรรมคำสอน เรียกว่า มีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นที่ถูกต้อง ไม่ใช่ปัดทุกข์ปัดโศก ตามนัดที่เราเข้าใจกันอยู่ทุกวันนี้ สรุปแล้วมนต์ทุกบทที่เราสวดเราท่องกันนั้น เป็นคำสอนของพุทธองค์โดยตรง ผู้รู้ได้บัญญัติขึ้นไว้ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ ขอท่านทั้งหลายจงศึกษาให้เข้าใจ และจงนำไปปฏิบัติให้ได้ตามนี้เถิด เมื่อท่านสาธุชนทั้งหลาย มีความรู้ความเข้าใจเช่นนี้แล้ว จงช่วยกันแนะนำผู้ที่หลงผิด ให้เกิดมีปัญญารู้และปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง การที่สวดในงานอภิธรรมต่างๆนั้น ไม่ใช่เป็นงานอัปมงคล ตามที่เราเข้าใจกัน มันเป็นการเรียกประเพณีสืบต่อกันมาแบบผิดๆเขาจึงเรียกว่า เสียงพระตะปารมาส เข้าใจสินพรตประเพณีสืบต่อกันมาแบบผิดๆคืออย่างนี้ เมื่อท่านรู้แล้ว ท่านเองก็ต้องปฏิบัติเป็นแบบอย่าง สืบต่อไป ส่วนพิธีการทอดผ้าบังสุกุล ที่วางไว้หน้าหีบศพ เพื่อให้พระได้พิจารณาให้เห็นความจริงในอริยสัจ ของสังขารสัตว์โลก ว่ามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ มีอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นที่ตั้ง จึงมีผู้รู้ บัญญัติขึ้นไว้ว่า เมื่อก่อนที่จะชักผ้าบังสุกุลนั้น ให้กล่าวคำว่า อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังวูปัสโมสุโข แปลว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ถ้าใครละความยึดมั่นถือมั่น ในอุปทานขันธ์ห้านี้ได้ ย่อมเป็นสุขโข แต่สมัยนี้ เป็นไปตามประเพณีนิยม ของทางโลก เชิญแขกขึ้นไปทอดผ้าเพื่อโชว์ตัว ว่ามีคนนั้นคนนี้มาเป็นประธานในพิธี แล้วไม่ได้พิจารณาตามที่อธิบายมา ความจริงจึงถูกบิดเบือนไป เป็นประเพณีนิยมสืบต่อกันมาถึงทุกวันนี้ ท่านจึงกล่าวว่า อธิปัตเตยะ มีตนเป็นใหญ่ มีโลกเป็นใหญ่ มีธรรมเป็นใหญ่ มีตนเป็นใหญ่ ก็ใช้ความคิดของตนเป็นที่ตั้งไม่ฟังใคร แล้วสั่งให้ผู้อื่นทำตามที่ตนชอบ มีโลกเป็นใหญ่ก็หมายความว่า ปัจจุบันนี้กระแสโลก เขานิยมอะไรเราก็ทำตามกระแสนั้น โดยไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริง ตามคำสอนพุทธองค์ อย่างเช่น การสวดมนต์ข้ามปีทำให้เจริญรุ่งเรืองทั้งปี การสวดอิติปิโสเกินอายุหนึ่งจบทำให้อายุยืน1 ปี เราก็ลองพิจารณาดูว่า มนต์แต่ละบทนั้นเป็นคำสอนของพุทธองค์ ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยอย่างที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังไว้ ในคราวก่อน พุทธองค์จึงสอนให้เอาธรรมเป็นใหญ่ คืออริยสัจแห่งความจริงของสังขารสัตว์โลก ท่านจึงกล่าวว่า ธรรมะคือธรรมชาติพระธรรมคือคำสอน ธรรมะคือธรรมชาติคืออะไร คือสิ่งที่อยู่ล้อมรอบกายเรา เป็นไปเองโดยตามธรรมชาติ เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินั้น สุดท้ายแล้ว เขาไม่จากเรา เราก็จากเขาไปแทน นี่คืออริยสัจ สัจจะแห่งความจริง เป็น ปรมัตถ์ที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ ขอท่านทั้งหลาย จงนำไปพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญาญาณสืบต่อไปเถิด